สวัสดีครับ กลับมาพบกับป๋าเปี๊ยกอยากแคสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ป๋าเปี๊ยกเล่นไกด์ครับ ในเกม Lupin Sansei Pandora no Isan ครับ ฉากที่ สาม แล้วจ้า ฉากนี้ครับผมขออธิบายคร่าวๆก่อน mechanic อย่างแรกก็คือว่าตัวฉากครับมันจะเหมือนฉากหนึ่งเลยก็คือมีภายนอกอาคารโซนแรกนะครับ มีของตามจุดตามพื้นต่างๆนะครับ แล้วก็โซนที่สองก็คือจะเป็นในอาคารนะครับ ในฉากนี้จะเป็นเข้าไปในเรือ ก็จะมีอยู่ สี่ ชั้นครับ ประตูมากมายเหมือนเดิม แต่ว่า มันไม่ได้มีความลับ เพราะนั้นเพื่อนๆวิ่งไปให้สุดได้เลย ยิงบอทให้ตายจบฉากนี้นะ ฉากนี้ศัตรูก็จะเป็นชุดใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับ เช่นตัวนี้จะถือมีดนะ มันจะยื่นแทงเราได้ด้วยนะ เป็นโกเอมอนก็ระวังนิดนึง แล้วพอเข้าไปในตึกเนี่ยไอ้ทหารเหลืองๆพวกนี้จะถือปืนได้ด้วยนะ ซึ่งมันจะยิงเหมือนลูแปงเลยครับ ก็คือยิงสั้นๆ ไม่ได้ยิงรัวๆนะ อืม แล้วก็ถังพวกนี้ลอยมาจากฟากฟ้าให้โกเอมอนโจมตีฟันทิ้งได้เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกถังที่ลอยมาจากฟ้านี่ผมโคตรเกลียดเลยว่ะ แล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับ ฉากนี้มันจะลงน้ำได้ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าไปติดภาพการลงน้ำของฉากประเทศจีนนะ เอ้ยฉากไชน่าทาวน์อ่ะ ไชน่าทาวน์เนี่ยมันว่ายไปจนสุดได้ถูกไหม ถือว่าแบบโกงการเดินทางได้ถูกไหม แต่ฉากนี้มันโกงการเดินทางไม่ได้เพื่อนๆ คือถ้าลงน้ำไปอ่ะมันจะเป็นห้องเดี่ยวที่แบบเลื่อนฉากไม่ได้ คุณก็ต้องกลับขึ้นมาในน้ำอยู่ดี คือถ้าแค่เป็นลูแปงอ่ะก็ตกลงไปได้โดยที่ไม่ตายแค่นั้นเอง แต่ว่าเราเราโกงไม่ได้ เราต้องเดินทางไปทางด้านบนอยู่ดีนะครับ อันนี้บอกให้ทราบนะ เพราะผมก็อยากโกงนี่แหละ อีกข้างบนนี่แม่งวุ่นวายมากนะ ตรงนี้จะมีถังลอยมาจากฟากฟ้านะ ผมแนะนำให้รีบกระโดดข้ามไปนะครับ ถ้าจำได้มันก็พอจะเล่นไปได้นะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยใช้ชิงเง่นดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีศัตรูยิงปืนครกนะ ซึ่งกับโกเอมอนจะลำบากกว่ามากนะ แต่ถ้าถ้าเป็นจีเง่นก็จะง่ายนะครับ อืม ก็ค่อยเล่นครับ ไปไปช้าๆ ไปดีๆ ไปอย่างมั่นคงนะ แล้วก็ระวังระวังถังครับ ถ้าเป็นจีเง่นต้องระวังถัง อืม เพราะว่าเขาฟันถังไม่ได้ แล้วถังมันมาจากฟองท้องฟ้ากวนมาก เนี่ยแล้วพวกบินบินเนี่ย ถ้าคุณใช้ลูแปงเล่นนะโห <laughs> มันกระโดดยิงไม่ได้นะแบบค่อยๆไปเด้อ ใจเย็นๆนะครับ มันไม่ได้ยากมากฉากนี้ แต่ต้องใจเย็นนิดนึง น่าจะถึงแล้วนะ อ่าถึงแล้วครับ เดี๋ยวผม save state ไว้รอบหนึ่งนะ ก็ไม่มีความลับอะไรเลยเข้าไปเลย โอเค save state ไว้รอบหนึ่งนะ โอเค กด save ให้ดี ปึ้งนะ โอเค เรามาต่อกันที่โซนสองคืออาคารนะครับ เราออกไม่ได้แล้วนะ อาคารเนี่ยจะมีศัตรูใหม่ๆอีกนะ อย่างตัวนี้ยังถือมีดอยู่นะครับ ก็จะมีห้องเข้าไปในห้องเลยนะ อ่า ก็คุยกับคนเหมือนเดิมนะ โอเค วิธีช่วยเพื่อนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ mechanic ฉากเนี้ย ปึ๊บ ก็เรารอดมาได้โดยที่ไม่เสียเพื่อนนะ เราก็เก็บของอย่างเดียว โอ้ ดูที่โทรศัพท์นะครับ ผมไม่เคยใช้มานานมาก มันก็เลยเปลี่ยนรูปร่างแล้วไม่ใช่ตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยนะ ตึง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 เดี๋ยวจะมีศัตรูแบบใหม่ๆด้วยนะ ปึ๊บ หลบถังดีๆนะ เล่นจิงเง่นเนี่ย จิงเง่นนี่โคตรเกลียดถังเลย <laughs> เดี๋ยว นี่ตัวนี้นะครับ เราต้องยิงรัวๆมากๆเลย มันถึงจะตายนะ อืม ค้างไว้ก่อนได้นะ เพราะเราหลบเข้ามา โอ้ยโห พลาดแล้วครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าเป็นโกยมอนฟันทีเดียวตายนะ นี่ถือปืนนะ แบบนี้ถือขาวๆนะ ถือปืน ผมลองวิ่งย้อนกลับมาดูนะ สงสัยจิงเง่นจะอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ซึ่งสำหรับโกเอมอนตัวนี้ก็อันตรายอีกครับ เพราะว่า มันยิงปืนได้นะ แต่โกเอมอนไม่กลัวถังแค่นั้นเอง ฟันทีเดียวตายเลยนะ อันนี้ก็สบายนิดนึง เมื่อกี้ดันพลาดเข้าห้องไปนะ ฟันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวก็เจอครับจิงเง่นไม่ต้องกังวล บอร์ดฉากนี้นะ ต้องใช้จิงเง่นยิงนะ ใช้โกเอมอนนี่แทบหมดสิทธิ์ผ่านเลยนะ เพราะว่ายากมาก มันต้องเล็งหัวเท่านั้น อ่า เจอแล้วครับจิงเง่น หวังว่าจะไม่ต้องโหลดเยอะนะ <laughs> ฉากสามเนี่ย เพราะว่า mechanic มันไม่ยากครับ อุ้ย มาอย่างนี้แล้วผมทำไง เดี๋ยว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  เก็บของกัน เหมือนเดิมนะครับ ฉากนี้ถ้าเราวิ่งอยู่ในฉากนานๆ เซนิกาตะก็จะมาวิ่งไล่เรานะ ระวังให้ดีนะ รีบๆลงก็ดีนะครับ โอเค ชั้นหนึ่งผ่านแล้วครับ ผมขอแบบเอาชัวร์เลยนะ จะได้แบบทำคลิปเร็วๆ save ชั้นที่สองนะครับ <laughs> โอเค ไป เราไปลุยกันต่อนะ จริงฉากนี้ไม่ยากครับ ถือว่าขั้นนะ อ่า นี่ mechanic อันนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับ ประตูแบบนี้เพื่อนๆเห็นซิกกงไหม อ๋อ จริงๆ mechanic แบบนี้มีตั้งแต่ฉากหนึ่งและฉากสองแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำ เพราะว่าโดยปกติอ่ะ ผมจะใช้จิงเง่นกับโกเอมอนลุย เพื่อนๆนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ทำผ่านไปเลยครับ เราสามารถใช้ลูแปงครับ แล้วก็วางระเบิดนะครับ ต้องวางข้างหน้าประตูนะ กด select นะครับ สามารถเข้าไปเก็บ item นะครับ ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยได้เกราะนะครับ ซึ่งแบบนี้มีทุกฉากเลยตั้งแต่ฉากหนึ่งฉากสอง ก็มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิป trick ย้อนหลังอีกทีนะ โอเค ผมมาบอกให้ทราบนะครับ ซึ่งก็ฉากสามก็มีนะ ประตูแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆใช้ลูแปงสามารถมาเก็บได้เอาง่ายๆ อืม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่งกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันก็มันจะได้ของแค่ชิ้นเดียวครับ แต่อาจจะหลายชิ้น อย่างเช่นเกราะห้าชิ้น ปืนกลสี่ชิ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ตายเลย สมมติเล่นเทพมาก ก็แทบไม่ต้องมาเก็บเลยครับ เพราะว่าของเยอะแยะเต็มไปหมด อืม อันนี้กะลาสีนะ เหมือนพูดถึงพวกแพนโดล่าพีระมิดอะไรไม่รู้นะ ค่อยๆไปครับ อันนี้มีดนะ ถือมีดจะถือมีดจะเป็นในมือจะเป็นสีขาวนะ ถ้าถือมีดลูแปงก็พอสู้ได้นะ ยิงยิงยิงครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีพวกตะแกรงแบบนี้ ผมก็เลยไม่อยากไม่ค่อยอยากเปลี่ยนตัวนะ แสดงว่าของเก็บไปได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ จะมี ยี่สิบสามสิบ ชิ้นก็เก็บไปเถอะ ลงน้ำก็ลงได้นะ ถ้ามันมีทางให้ลงนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ปึ๊บ เข้าไปครับ อันนี้ได้ snorkel นะ กัน เห็นกับดักนะครับ ยิง โอ้ยเนี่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 ยลูแปงมันกระโดดยิงไม่ได้เนี่ย จะเห็นว่ามันไม่มีทางลงน้ำเยอะเท่าไหร่นะ เพราะนั้นการลงน้ำของภาคของฉากนี้ก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้น่าไม่ได้เดินทางได้นะ เดี๋ยวลองลงให้ดูก็ได้นะครับ อ่า มีของให้เก็บเนี่ย ฉากมันไม่เลื่อนเพื่อนๆเห็นใช่ไหม ฉากมันไม่เลื่อนครับ เพราะนั้นเพื่อนๆจะใช้โกงด้วยการว่ายน้ำข้ามไปอ่ะไม่ได้นะ ผมรีบขึ้นนะ มันก็แค่ตกมาแล้วไม่ตายครับ แต่ว่าอ๋อมัน อ๋อ มันก็จะมีติดๆนะ มันจะมีบางโซนที่ไปได้และบางโซนที่ไปไม่ได้นะครับ โอเค ก็เพื่อนๆอาจจะลองดูได้ ถ้าเพื่อนๆสายลงน้ำนะ แต่ผมไม่ได้ลงน้ำให้ดูนะครับ เพราะว่าลงน้ำมันไม่มีอะไรพิเศษไงสำหรับการแคสอ่ะ เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆไปเล่นเอง ก็เพื่อนๆก็ลองลองลงดูได้ ผมยังไม่เคยใช้ไอพ่นให้เพื่อนๆดูเลยด้วยนะ แต่ว่าพวกนี้เก็บไว้เยอะๆครับ มันเอาไว้ใช้ในฉากมัมมี่ คือ ไอ้ฉากพีระมิดอะ ลูแปงเนี้ยกลายเป็นพระเอกไปเลยครับฉากนั้น เพราะว่าลูแปงทำได้ทุกอย่างจริง ทั้งบินทั้งว่ายน้ำข้ามนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค save อีกชั้นที่สามแล้วนะครับ ผม save เผื่อไว้แต่ผมไม่ได้โหลดเลยนะเพื่อนๆ เล่นอย่างระมัดระวังค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะ แต่ลูแปงเนี่ยไปเจออีคนอ้วนๆตัวขาวๆอ่ะโอ้โห ยิงแทบไม่ตายอ่ะ เอ้า ไอ้นี่เหล็กครับ ยิงไม่ได้นะ เสียเกาะไปอันหนึ่งเลย เซ็ง ยิง งั้นก็ต้องผ่านไปครับ เพราะว่าโกเอมอนเท่านั้นที่ฟันได้ เก็บระเบิดกับปืนใหญ่ไว้เยอะๆครับ บอร์ดในพีระมิดจะได้สบาย เนี่ย อันนี้ อ๋อ เนี่ยข้างล่างมีอีกแล้วนะ มา เรามาระเบิดกันนะ เพื่อนๆต้องวางให้ตรงกลางนะ เพราะว่าถ้าบางประตูมันใหญ่อะ มัน มันไม่โดนนะเนี่ย ได้ถังออกซิเจนสี่ถังนะครับ ซึ่งคลิปฉากหนึ่งฉากสองผมไม่ได้ทำนะ ผมขออภัยด้วยนะ พอดีว่าตัวเขาเรียกว่าแคสของฝรั่งนะ หรือ หรือ เอฟ เอ คิว ของฝรั่งหลายเจ้ามันไม่ได้บอกเรื่องนี้นะครับ คือมันมีแคสของฝรั่งที่บอกแหละ แต่ว่าผมดันดูอันที่ไม่ได้บอกไง <laughs> ไม่ มันเคยเห็นอันที่บอกทีหลังตอนที่มีเพื่อนๆทักว่าทำได้ไปแล้วนะ ก็เลยมาทำให้ดูฉากนี้นะครับ อ่า เจอแฟนเราอีกแล้วนะ อันนี้คือแฟนของลูแปงนะครับ ก็จะบอกว่าคาริสน่าจะถูกจับตัวไปที่พีระมิดแล้ว แล้วเรามาลุยอะไรอยู่ตรงนี้นะ ก็ไม่ยากนะฉากสาม ขนาดผมใช้ลูแปงเดินเพลินๆเลยนะ ผมโดนเสียเกาะไปแค่อันเดียวเอง อ้าวเซนิกาตะมาแล้วครับ น่ากลัวมาก เซนิกาตะนี่น่ากลัวกว่า โอ้ย ยิงช้าประเด็น โดนเสียเกราะอีกแล้วนะ ไม่เป็นไร อืม แต่ศัตรูข้างในนี่มันค่อนข้างนิ่ง โอ้ย เออ แล้วทำไมผมไม่เข้าห้องไปวะ เออ พลาดจริงๆ เสียเกราะฟรีๆเลยนะ โอ้โห มาใหญ่เลยนะ วิ่ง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  โอเค เรามีห้องนี้นะ แต่ว่าผมวิ่ง วิ่งนานเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปเข้าสามห้อง ลูแปงมันก็ใช้เกราะกันเซนิกาตะได้นะ ซึ่งมีประโยชน์มากนะ เข้าไปใหม่นะครับ เนี่ยมีประตูเหล็กอีกสองบานนะครับ ใช้ระเบิดได้ กด select ให้ถูกนะ โอเค เข้าไปนะครับ โอ้โห มันจะยุ่งอะไรกับผมนักหนาวะเนี่ย ได้อะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห <laughs> โอ้ย พอยัง <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้โห เหนื่อยเลยอะ คือพอ สามารถลงน้ำหนีได้ด้วยนะ ผมว่าผมเสียเกาะเยอะไปแล้วนะ เออ ลงน้ำได้ไว้ตรงนี้นะ คือมีบางโซนที่ดำน้ำได้นะครับ ก็ลองดำไปดู แต่ว่าห้องข้างบนผมก็ต้องสำรวจให้ดูอยู่ดีอ่ะ อืม หัวนี้ก็ดำได้เยอะอยู่นะ เนี่ยดำได้เยอะเลยนะ อย่าโดนข้างล่างนะครับ อย่าโดนใต้น้ำเกาะของลูแปงช่วยอะไรใต้น้ำไม่ได้นะ ไปเก็บลูกโป่งเพิ่มกัน เอา ผมนี่ โอเค เจอคนอีกนะ จริงๆใกล้ถึงแล้วนะครับ เซนิกาตะนี่ก็นะ ปวดหัว โอ้ย มีกับดักครับ อือหือ เกาะเหลือเก้าอันเองอะ คือพอเซนิกาตะมาเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำที่ผมตกมานะ โอ้ย เกาะเหลือแปดแล้วครับ อือหือ โอ้โห เพื่อนๆผมบอกอย่างนี้ก่อนนะ แคสของผมเนี่ย ผมจะเล่นเต็มที่ทุกห้องเนี่ยนะ ในฉากสามนะครับ กับฉาก ฉากสามนี่จะเป็นฉากสุดท้ายแล้วนะ พอเป็นพีระมิดเนี่ย ผมไม่ได้วิ่งให้เพื่อนๆดูทุกห้องนะ เพราะว่ายิ่งวิ่งดูทุกห้องยิ่งงงครับ ผมจะเน้นวิ่ง ให้เพื่อนๆเห็นทางผ่านแล้วกันนะ อืม ในฉากพีระมิดนะครับ โอ้ย โอ้โห เอ้า โห โห เละเทะครับ เนี่ย ฉากบอร์ด โอ้ เพื่อนๆ ผมขออนุญาตนะ ผม restore นะ คือแบบ นี่ restore ชั้นไหนเนี่ย น่าจะชั้นสองนะ เอ้ย restore ชั้นสามแล้ว อันนี้ชั้นสาม เมื่อกี้ผมพลาดชั้นสี่ไปเยอะนะ ตอนที่ลงชั้นสี่แล้วผมไม่ได้ save state เพราะว่าผมเจอเซนิกาตะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยแบบตกใจยังไม่ได้ save นะครับ อ่ะ ไปลองกันอีกรอบ โห เมื่อกี้แบบตายรัวมาก มันจะพุ่งมาด้วยนะ หลบได้หลบนะฮะลูแปงอ่ะ เฮ้ย อ๋อเพราะนั้นผมเล่นฉากสามให้ดูมาหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ไม่ได้อยากเล่นนานเล่นเยอะอย่างเงี้ยก็ดำน้ำข้ามไปได้นะในเรือมันดำน้ำได้นะอืม แล้วก็ประตูกลที่ผมระเบิดให้ดูก็พาไปดูเกือบหมดแล้วนะครับอืม มาแล้วครับเซนิกตะ พอสครับชั้นสี่ผมขอเซฟไว้นะ เอ้ยเป็นเกมที่โหดหินมากนะผม แคสมาเนี่ยเอาไปโปรโมทนะแล้วก็เพื่อนๆมายืนยันกันเยอะมากว่าโอ้โหเกมนี้มัน super very โหด <laughs> โคตรยากจริงๆเลยนะในความทรงจำของเพื่อนๆแบบจำนวนมากนะตรงกันนะว่าแบบเป็นเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> อือหือ โดนไปอีกแล้วครับอืม อือหือ โอ้โห <laughs> เสียเกาะเยอะอีกแล้วเพื่อนๆมีกับดักด้วยนะอ่ะ เออ เดี๋ยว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  คือทั้งกับดักทั้งเซนิกตา ใช้สน็อกเกิลนะ ใช้ไปเหอะของเหลือเยอะแต่เกราะเหลือน้อย เดี๋ยวเซนิกตะมาอีก เนี่ยมันมันจะประมาณนี้นะเพื่อนๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ของการออกจากห้องแล้วกลับเข้ามาเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่เซนิกตะจะออกมานะเนี่ยเดี๋ยวออกไปก็เจอเซนิกตะอีก มันจะประมาณนี้นะ เนี่ย ผมขอเข้าห้องนี้ก่อนนะโอเค แต่จริงๆก็ถือว่าช่วงหลังๆนี้เล่นลูแปงแล้วสบายขึ้นนะ เพราะว่า เพราะว่ามันช่วยนู่นช่วยนี่ได้ดีกว่านะครับ โอ้ยโดนอยู่ดีนะ โอ้โห ตกน้ำอีก แต่ว่ายไปไม่ได้แล้วนะครับ ลูกโป่งผมไม่เอาแล้วกันนะ แหวนเหรอ โอ้โห เออ ถึงยังน่าจะถึงแล้วนะ อ่ะ นี่คือบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมกด save ไว้ก่อนนะ บอร์ดมีวิธีจัดการง่ายๆครับ ฉากนี้ไม่ยากนะ แต่ผมยิงไอ้ตัวนี้ก่อนทิ้งก่อน เดี๋ยวมันเป็นหอกข้างแคร่ผม อ่ะ กด โอ้โห ผมใช้มือถือทันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเซนิกตะจะหายไปนะ ใช้จิงเงินครับ พอเข้าไปเนี่ยให้เพื่อนๆหลบกระสุนนะ แล้วขึ้นไปยืนอยู่บนชั้นสองของของกล่องนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ยิงรัวๆเลยครับ ถ้ามันถ้ามันยิงตรงๆมาเราก็นั่งหลบแค่นั้นครับ แล้วยิงไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถผ่านฉากนี้ได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งถ้าใช้คนอื่นเล่นก็อาจจะยากๆหน่อยนะ เพราะว่าอย่างลูแปงก็จะยิงช้านะ โปเกมอนก็ต้องไปฟันข้างหน้ามันเลยนะ แต่ว่าเราจะหลบกระสุนมันไม่ได้ใช่ป่ะ มันก็จะตายอย่างรวดเร็วเลยนะ อันตรายมาก โอเค จบฉากสามแล้วเพื่อนๆ โดยการที่ผมโหลด stage ไปหนึ่งครั้งเท่านั้น <laughs> นี่เล่นระวังสุดๆแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคครับ <laughs> ไม่ยากฉากสามไม่ยากเหมือนฉากพักพักครึ่งนะครับ รอยากฉากสุดท้ายนะ Final Stage นะครับ กด A เบาๆหนึ่งทีนะ โอเค ผมจะเซฟค้างไว้นะ ก็จบกันแล้วครับกับอ่า stage สามนะครับ ของ Lupin Sansei no Isan อ่า Lupin Sansei Pandora no Isan นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปของ อี พี สี่ นะครับ stage สี่ stage สุดท้ายแล้วจ้า สุดโหดโหดสุดๆเลยนะครับ อย่าลืมติดตามครับผม วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ